สมาธิไม่ได้แค่ทำให้ใจสงบ แต่มันคือเครื่องมือเปลี่ยนพลังงานชีวิตคุณจริงๆ ตอนคุณทำสมาธิ สมองจะลดคลื่นเบต้าที่วุ่นวาย แล้วเข้าสู่คลื่น Alpha และ Theta ที่สงบและเปิดรับ ช่วงคลื่นสมองแบบนี้ คือประตูเปิดสู่จิตใต้สำนึกของคุณ ความคิดใหม่ที่คุณปลูกในช่วงนี้จะถูกฝังลงลึก กลายเป็นพลังงานใหม่ที่ดึงดูดชีวิตใหม่ ไม่ใช่แค่คิดบวก แต่คือการรู้สึกว่าคุณมีมันแล้ว จนร่างกายจดจำพลังใหม่นั้นได้ การทำสมาธิซ้ำๆทุกวัน คือการค่อยๆเขียนโปรแกรมใหม่ให้ตัวเอง อย่างลึกที่สุด สมาธิเท่ากับฝึกใจให้สงบ แล้วฝังพลังงานของตัวตนใหม่ เข้าไปแทนตัวตนเก่า อยากเปลี่ยนชีวิต อย่าแค่ลงมือทำข้างนอก เริ่มจากเปลี่ยนพลังงานข้างใน นั่งนิ่ง จินตนาการใหม่ รู้สึกใหม่ แล้วดู ชีวิตใหม่จะเดินเข้ามาหาคุณเอง อย่าลืมกดแชร์ไปให้กับคนที่คุณรัก และกดเป็นเพื่อนเราไว้เพื่อรับข้อมูลดีๆทุกวัน